คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คนที่ชอบสาบานทั้งที่รู้ว่าจะไม่ทำตาม จะมีอกุศลวิบากอย่างไร ท่านผู้ฟังครับ หากจะถามว่าถ้าบุคคลชอบสาบานเพื่อจะให้คนอื่นเชื่อ และถ้าเรื่องที่ตนสาบานนั้นไม่เป็นจริง จะมีผลต่อผู้ที่พูดมากน้อยแค่ไหน มากกว่าการผิดศีลในข้อมุสาหรือเปล่า ในข้อนี้นั้นผมก็ต้องขออนุญาตเรียนให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจอย่างนี้นะครับ หากพูดถึงเจตนากล่าวไม่ตรงกับความเป็นจริง ทั้งที่รู้อยู่ แบบนี้ท่านก็เรียกว่า สัมปชานมุสาวาท ฉะนั้นแล้วผู้ที่สาบานโดยที่รู้อยู่ว่าจะไม่ทำตามนั้น ก็จึงเป็นสัมปชานมุสาวาทครับ และเมื่อได้พูดถึงการสาบานนั้น โดยทั่วไปแล้ว ก็ย่อมที่จะมีการตั้งเงื่อนไข เพื่อสาปแช่งตนเองร่วมอยู่ด้วย เช่นว่าถ้าไม่ทำก็ขอให้เป็นเช่นนี้ เช่นนั้น ฉะนั้นแล้วผู้ที่สาบานโดยที่มีการสาปแช่งตนเองร่วมอยู่ด้วย ผลที่จะได้รับเมื่อไม่ทำตามนั้นก็คือ ตนของตนย่อมสำนึกได้ถึงการสาปแช่งของตนเอง โดยมากแล้วก็มักจะมีการกล่าวอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง เพื่อที่จะเป็นแรงผลักดันให้คำสาบานของตนนั้นสำเร็จผล หรือเพียงเพื่อจะให้ผู้อื่นนั้นเชื่อถือในคำกล่าวของตน ฉะนั้นแล้ว หากว่าเราจะกล่าวถึงบาปในการสาบานร่วมกับคำสาปแช่งด้วย โดยในกรณีที่เราตั้งใจจะไม่ทำอยู่แล้ว ก็ย่อมที่จะทำให้ได้รับผล2ประการดังต่อไปนี้ครับ ประการที่หนึ่งการที่เรานั้นได้อ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อยืนยันคำสัตย์ทั้งที่รู้ว่าเป็นเท็จ มีเจตนาให้พูดเท็จ ก็ย่อมมั่นคงกว่า มีผลต่อจิตใจมากกว่า ด้วยดูแคลนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าไม่มี วิบากแห่งกรรมนี้ไม่มี และการที่ได้ปรามาสต่อองค์คุณเบื้องสูง ว่าไม่อาจดลบันดาลผลได้อย่างนี้เป็นต้นครับ ซึ่งก็จะเป็นเหตุให้จิตปราศจากความละอายและเกรงกลัวต่อบาปกรรมอย่างมั่นคง ดังความในพระบาลีว่า โลภมูลจิต ทิฏฐิคตะสัมปยุตตัง อสังขาริกัง ด้วยเหตุนี้บาปในการมุสาวาทก็จึงรุนแรงมากตามอกุศลกรรมที่เจตนาไว้อย่างมั่นคงนั่นเองครับ และผลที่จะได้รับในประการที่สองนี้ ก็คือตนของตนก็ย่อมที่จะสาปแช่งตนเองอยู่เนืองๆ ก็ด้วยมีความวิตกแล้วก็รู้อยู่ว่าตนได้กล่าวคำใดออกไป และผลของกรรมควรที่จะเป็นเช่นอะไร ฉะนั้นแล้วตนเองนั่นแลก็ย่อมที่จะดึงเอาอกุศลสัญญา อันเป็นความทรงจำนั้นขึ้นมาเตือนจิตเตือนใจของตนเองอยู่เสมอ และก็จึงเป็นเหตุให้ชักนำเอาอกุศลวิบากนั้นๆ ให้เกิดขึ้นมาตามมาได้เร็วขึ้น และก็จะมีความหนักหน่วงยิ่งขึ้นตามแต่จิตที่ระลึกถึงอกุศลวิบากอันควรจะปรากฏได้อยู่เนืองๆนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราได้สาบานร่วมกับการสาปแช่งตนเอง ทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่าจักไม่ทำตามนั้น ก็จึงถือได้ว่าเป็นบาปอกุศลกรรมมาก และก็ให้ผลต่อชีวิตของผู้นั้นอย่างแน่นอนครับ แต่ทว่าก็ขึ้นอยู่กับกุศลกรรมอันเป็นบุญในอดีตหรือปัจจุบัน ที่ตัวของเรานั้นได้กระทำอยู่ ว่าจะมีกำลังเพียงใด และก็ขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายใดนั้นจะมีกำลังและชิงให้ผลก่อน หรือปิดกั้นให้คำสาปแช่งนั้นจักยังให้ผลไม่ได้ กล่าวก็คือตราบใดที่กุศลกรรมในอดีตที่กำลังส่งผล และกุศลกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่ในปัจจุบันนี้ได้มีกำลังลดถอยลง และเมื่อถึงเวลานั้นอกุศลวิบากอันเผ็ดร้อนก็ย่อมรอลำดับแห่งการให้ผลตามมา อย่างที่ตัวของเรานั้นไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงไปได้นั่นเองครับ เชื่อว่าก็คงจะมีท่านผู้ฟังหลายต่อหลายท่านที่มีคำถามและความสงสัย ว่าการสาบานกับการอธิษฐานจิตนี้มันเหมือนกันหรือไม่อย่างไร อย่างเช่นว่าเราได้สาบานไว้ว่าจะนั่งสมาธิไม่ขยับตัว ถ้าผิดไปจากนี้ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือถ้าทำได้ก็ขอให้ได้สิ่งที่ตนปรารถนา และกับในกรณีของการอธิษฐานจิตว่าจะนั่งสมาธิ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะไม่ขยับตัว แล้วตอนท้ายผิดคำสาบานนั้น หรือตอนท้ายได้ผิดคำอธิษฐานจิตนั้น ผลจะเหมือนหรือต่างกันอย่างไร พอเราได้ตั้งคำถามแบบนี้แล้ว ก็เชื่อว่าหลายต่อหลายท่านก็ยิ่งจะเพิ่มความสงสัยขึ้นไปอีก การสัญญา สาบาน อธิษฐานจิต สามคำนี้ต่างกันอย่างไร ตามศัพท์และผลจากการตั้งจิตในการสัญญา ผลจากการตั้งจิตในการสาบาน ผลจากการตั้งจิตในการอธิษฐาน ทั้งสามอย่างนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ก็ต้องขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พึงเข้าใจความหมายที่มีความแตกต่างระหว่างสามคำนี้นะครับ 1. ก็คือคำว่าสาบาน ก็หมายถึงการที่ได้ปฏิญญาว่าจะทำสิ่งใด หรือประกาศสัจจวาจาว่า สิ่งใดคือความจริง แล้วสำทับด้วยการอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าได้ผิดไปจากนี้ ก็ขอให้ความวิบัติจงได้บังเกิดขึ้นแก่ตน ตัวอย่างก็เช่น ข้าพเจ้าขอสาบานว่าคำนี้เป็นคำสัตย์จริง หากแม้นข้าได้โกหก ก็ขอให้เทพเจ้าเหล่าเทวดาผู้ทรงฤทธิ์จงได้ลงโทษแก่ข้าพเจ้า อย่างนี้เป็นต้นครับ อย่างที่สองก็คือการอธิษฐานจิต และความหมายนั้นก็คือการตั้งจิตมั่น ว่าจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ลุล่วงไปให้ได้ ในกรณีของคำอธิษฐานนี้ จะอ้างอิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณความดีที่ตนได้เคยประกอบไว้ก็ได้ หรืออาจจะมีการขอพรร่วมด้วยก็ได้ที่เป็นไปตามความนิยม ก็อย่างเช่น ข้าพเจ้าขอตั้งจิตรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ จนตลอดชีวิต นับแต่บัดนี้ หรือในพรรษาตลอด3 เดือนนี้ ข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุราเป็นเด็ดขาด และด้วยผลแห่งบุญนี้ ขอข้าพเจ้าจงได้งานทำด้วยเถิด ก็เป็นกรณีของการขอพรร่วมด้วยอย่างนี้เป็นต้นครับ อย่างที่สามก็คือคำว่าสัญญา สัญญาในที่นี้ก็หมายถึงการได้ให้คำมั่นแก่อีกบุคคลหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการสัญญาที่มีพันธะต่อกันทั้งสองฝ่าย หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ได้ให้สัจจะคำมั่นเป็นสัญญากับอีกผู้หนึ่งไว้ โดยไม่มีการกล่าวอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคำสาปแช่งใดๆ ตัวอย่างเช่นลูกสาวที่ได้สัญญากับผู้เป็นแม่ไว้ ว่าหนูขอสัญญาว่าหนูจะไม่หนีไปเล่นน้ำโดยที่ไม่บอกแม่อีก หรือในกรณีของคู่รักหรือสามีภรรยา เช่น ข้าขอสัญญาว่าจะซื่อสัตย์กับเธอแม้เพียงคนเดียวเท่านั้น อันจะเป็นต้นตอซึ่งในบางกรณีนั้น ผู้ที่รับคำสัญญานี้ก็ยังไม่พอใจเพียงแค่คำสัญญานั้น ก็กลับให้สาบานสำทับอีกชั้น ก็อย่างเช่น ฝ่ายของผู้หญิงนั้นก็พูดขึ้นมาอีก ถ้าพี่รักน้องจริง น้องขอให้พี่สาบานได้ไหม และอีกฝ่ายก็จำต้องมีการสาบานไปอีก ก็อย่างเช่น หากว่าพี่นี้ไม่ซื่อสัตย์กับเธอแล้ว ก็ขอให้จมน้ำตาย ขอให้โดนฟ้าผ่า หรือ บังเกิดเพศภัยต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นครับ อันนี้จะถือว่าเป็นการกล่าวอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นการผูกเวรสร้างกรรมก็ได้ เพราะผลพวงต่างๆ และวิบากผลที่จะได้รับ ก็สุดแล้วแต่อำนาจของกรรมว่าจะให้ผลเช่นอะไรครับ ท่านผู้ฟังครับ ก็มาฟังกันอีกสักหนึ่งหัวข้อ ก็ด้วยเห็นว่ามีท่านผู้ฟังหลายต่อหลายท่านได้มักถามกันเข้ามาบ่อยๆ กับคำถามที่ว่าทำไมทำบุญแล้วชีวิตไม่ดีขึ้นเลย เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายต่อหลายท่านก็คงจะเคยสงสัย และก็เกิดตั้งคำถามในใจตัวเอง ว่าทำไมบุญเราก็ทำแล้ว แต่ชีวิตไม่เห็นจะดีขึ้นเลย ก็ลองมาพิจารณาดูไปพร้อมกันครับว่าเป็นเพราะเหตุอะไร หนึ่งในสถานการณ์ที่มักจะสร้างความคลางแคลงใจให้แก่ผู้ที่เพิ่งจะหันมาศึกษาธรรมะ รวมไปถึงผู้ที่ได้ศึกษาธรรมะมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความหนักแน่นมากพอที่จะเชื่อมั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือเมื่อได้ทำบุญไปแล้ว แต่ชีวิตนี้ก็ไม่เห็นว่าจะดีขึ้น ในข้อนี้นั้นก็เห็นว่ามีชาวพุทธจำนวนมากที่ได้ทำกิจกรรมทางศาสนาหลายอย่าง แล้วก็คิดว่าการกระทำดังกล่าวนั้นได้บุญ แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้ว บางอย่างนั้นก็ได้บุญน้อย บางอย่างก็ได้บุญมาก หรือบางอย่างที่ไม่ได้บุญเลยก็มีเช่นกันครับ และเหตุการณ์ดังกล่าวมานี้ก็มักจะทำให้ความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาของบางท่านนั้นก็อาจจะสั่นคลอน แล้วก็เกิดกลายเป็นความหลงผิด เป็นความเข้าใจผิดในที่สุด โอกาสนี้ผมก็จึงขอรวบรวมเหตุผลส่วนหนึ่งมาอธิบายว่าเพราะเหตุใดกันแน่ กับบางคนนั้นการทำบุญจึงไม่ทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองหรือดีขึ้นเท่าที่ควรจะเป็นเลย ในข้อแรกนั้นก็สืบเนื่องมาจากเป็นผลจากการที่เราได้ทำบาปเอาไว้มาก และเมื่อได้มีโอกาสได้มาทำบุญประกอบการกุศลนี้ ก็ยังถือว่าบุญของเรามีกำลังน้อยอยู่ ยกตัวอย่างก็ขอให้เรานั้นลองคำนวณดูคร่าวๆ ว่าตัวของเรานี้เริ่มที่จะศึกษาธรรมะตอนอายุเท่าไหร่ แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูว่า จำนวนปีที่เราได้ทำบาปกับจำนวนปีที่เราได้ทำบุญนั้น แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ก็ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าท่านผู้ฟังนี้ส่วนใหญ่ก็ศึกษาธรรมะอย่างจริงจังในช่วงอายุ 30 ปีกว่าๆ ต่อมานั้นก็ได้หยุดทำบาปแล้วก็หันมาทำบุญในช่วงไม่เกิน 5 ปีหลังนี้ ก็แปลว่าก่อนหน้านั้นเราก็ได้เคยทำบาปมาประมาณ 30 ปีแล้ว และเพิ่งที่จะเริ่มทำบุญจริงจังประมาณ 5 ปีนี้ ก็จะเห็นได้ว่าปริมาณของการทำบาปในชาตินี้ก็ยังมากกว่าการทำบุญ หรืออาจจะมีส่วนจากบาปอกุศลกรรมที่เราได้เคยทำไว้ในอดีตชาติ อันเป็นกรรมหนักที่มีกำลังมากกว่าบุญ ฉะนั้นแล้วก็จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ชีวิตนี้อาจจะยังไม่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเท่าที่ควรจะเป็นครับ ข้อที่2ก็คือบุญก็ทำบาปก็ไม่เลิก ในข้อนี้นั้นก็มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ได้มีโอกาสศึกษาธรรมะ แต่ก็ได้เข้าถึงหลักธรรมเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้นก็คือการทำบุญ โดยที่ไม่ได้มีความสนใจที่คิดจะเลิกทำบาปอย่างจริงจัง ก็จึงได้ทำทั้งบุญไปด้วยและก็ทำทั้งบาปไปด้วย ชีวิตนี้โดยรวมแล้วก็จะมีสภาพลุ่มๆดอนๆเดี๋ยวชีวิตก็ดีเพราะผลบุญที่ทำและเดี๋ยวชีวิตก็กลับมาแย่อีกก็เพราะผลบาปที่ไม่ได้ลดละเลยคอยที่จะสลับสับเปลี่ยนเป็นไปอยู่เนืองๆอย่างนี้เป็นต้นครับข้อที่3ก็คือการเข้าใจผิดคิดว่าสิ่งที่ตนทำอยู่นั้นเป็นบุญ และในข้อนี้นั้นก็เห็นมีชาวพุทธจำนวนมากที่ได้ทำกิจกรรมต่างๆทางศาสนาหลายอย่าง แล้วก็เกิดคิดทึกทักกันเอาเองว่าการกระทำดังกล่าวนั้นได้บุญแต่ทว่าในความจริงแล้วบางอย่างนี้ก็ได้บุญน้อยมากหรือบางอย่างนั้นก็แทบที่จะไม่ได้บุญเลยหนำซ้ำแล้วกิจกรรมบางอย่างนั้นก็ยังได้บาปอีกด้วย ก็จึงทำให้ไม่มีบุญมาส่งเสริมให้ชีวิตนั้นดีขึ้น ก็เช่นการเข้าวัดเฉยๆการไปกราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ต่างๆด้วยมีเจตนาอาศัยความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปนั้นเพื่อที่จะขอพร ให้ได้ในสิ่งต่างๆที่ตนต้องการตลอดถึงการสวดมนต์เพื่อที่จะขอให้ตนร่ำรวยหรือการแก้กรรมการไปพ่นน้ำหมากรดน้ำมนต์รับขันองค์เทพนอนในโลงแก้เคล็ดต่อชะตาสะเดาะเคราะห์ หรือการไปเข้าร่วมในพิธีกรรมต่างๆอย่างนี้เป็นต้นครับ ข้อที่4ก็คือการทำบุญมากแต่ได้บุญน้อย ก็ยังคงมีหลายต่อหลายคนที่ยังคงทำมาหากินในอาชีพที่ผิดศีลผิดธรรม ไม่ตรงต่อสัมมาอาชีพ เงินที่ตนนั้นหามาได้ก็จึงเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งก็ด้วยความที่เงินก้อนนี้ไม่ได้มีความบริสุทธิ์แต่แรกอยู่แล้วหากเอาไปทำบุญก็จะได้บุญน้อย และก็ด้วยเหตุนี้ผลบุญนั้นจึงยังไม่อาจมาเกื้อหนุนให้ชีวิตดีขึ้นได้ ก็เนื่องด้วยกำลังของผลบุญนี้ก็ยังมีน้อยกว่าบาปนั่นเองครับ ข้อที่5ก็คือการเข้าใจผิดและชะล่าใจในการกระทำบาปอกุศลกรรมเล็กๆน้อยๆที่อาจจะมองข้ามและก็ได้กระทำอยู่เป็นอาจิน และก็ด้วยคิดว่าตนนั้นได้ละบาปแล้ว หลายคนก็จึงมีความเข้าใจเรื่องของการทำบาปที่ไม่ครบถ้วน ก็จึงได้คิดว่าการกระทำของตนนั้นไม่บาป และก็ได้กระทำกรรมนั้นอยู่อย่างต่อเนื่องไม่มีหยุด จึงทำให้ได้รับผลจากบาปกรรมนั้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเช่นกันครับ ก็ส่งผลให้มีบาปรอแสดงผลเป็นจำนวนมาก ก็อย่างเช่นการได้มองข้ามบาปอกุศลกรรมเล็กๆน้อยๆเช่นการไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่ตนยังไม่ได้สู่ขอหรือกระทำการให้ถูกต้อง ด้วยเหตุที่ไม่สมควรต่างๆตลอดถึงการพูดการยุแยงให้คนอื่นทะเลาะกัน การมักพูดจาเหน็บแนมเสียดแทงจิตใจผู้อื่นอย่างนี้เป็นต้นครับ ข้อที่ 6 ก็คือการทำบุญที่ไม่ตรงกับผลที่ต้องการ ก็มีชาวพุทธจำนวนมากที่มีความต้องการให้ชีวิตในบางด้านบางอย่างนั้นดีขึ้น แต่ก็เนื่องมาจากเกิดจากการขาดความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรมที่ถูกต้อง ก็จึงได้ทำบุญไม่ตรงกับความต้องการ ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ความจริงแล้วก็ควรจะรักษาอุโบสถศีล เว้นจากการพูดโกหก พูดส่อเสียด พูดหยาบ แต่ก็กลับไปทำสังฆทานที่จะช่วยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องของการเงิน การงาน ความจริงแล้วก็ควรที่จะไปทำบุญถวายสังฆทาน แต่ก็กลับไปปล่อยปลาไถ่ชีวิตสัตว์ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีอานิสงส์ช่วยให้มีอายุที่ยืน และก็มีสุขภาพที่ดี ในส่วนของคนที่ป่วยที่ควรจะทำบุญด้วยยา หรือการปล่อยปลา หรือการไปไถ่ชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า แต่ก็กลับไปซื้อปลาที่เขาเตรียมจะจับไว้แล้วแทน ซึ่งบุญในส่วนนี้ก็จะช่วยในเรื่องอิสรภาพมากกว่า ซึ่งหากพิจารณาดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ก็จะเห็นได้ว่าบุญในแต่ละอย่างนั้น มีอานิสงส์และให้ผลแตกต่างกัน ดังนั้นแล้วหากว่าเรามีเจตนาที่จะทำบุญเฉพาะเจาะจงที่จะไปช่วยเกื้อหนุนในเรื่องต่างๆ ก็จึงควรที่จะศึกษาและทำความเข้าใจเรื่องของการทำบุญให้ถูกต้องเสียก่อนครับ และในข้อสุดท้ายข้อที่ 7 ว่าด้วยเรื่องของการทำบุญแล้ว แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น เหตุที่เป็นเช่นนั้นในข้อนี้ ก็เกิดจากการที่บุญของเรานี้ยังไม่แสดงผล หากพูดถึงคนจำนวนหนึ่งที่มีความเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้อง และก็ได้เริ่มทำบุญละบาปมาอย่างต่อเนื่อง ยาวนานนับสิบสิบปี แต่ชีวิตนี้ก็ยังไม่ดีขึ้น ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะบุญที่ทำนี้ก็ยังไม่สบช่องแสดงผล ก็เพราะในชาติที่แล้ว และในชาติก่อนหน้านั้นๆ ก็อาจจะเคยทำบาปเอาไว้มาก บาปที่ได้เคยทำก็จึงยังแสดงผลให้เราพบเจอแต่ความทุกข์ จนกว่ากำลังของบาปอกุศลกรรมนี้จะอ่อนกำลังลง ในชีวิตนี้ของเรานั้นก็จึงยังไม่ดีขึ้นครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวอย่างและเหตุผลดังกล่าวที่ได้กล่าวไว้ในข้างต้นนี้ จะช่วยกระตุ้นให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้ลองหันกลับมาพิจารณาว่า ตัวของเราเองนี้เข้าใจในเรื่องของบาปบุญอย่างถูกต้องแค่ไหน และแท้จริงแล้ว ตัวเราทำบุญหรือทำบาปมากกว่ากัน และถ้าเรามีความเข้าใจอย่างถูกต้อง ก็จะเห็นความจริงว่า เราทำดีมากพอหรือยัง และโดยมากในคนส่วนใหญ่แล้ว ก็มักจะยังทำบุญไม่มากพอ และก็ยังคงทำบาปควบคู่กันไปด้วย และในขณะเดียวกัน ผมก็หวังอย่างสุดหัวใจว่า ความเข้าใจดังกล่าวมาแล้วนี้จะทำให้ทุกๆท่านนั้น สามารถที่จะรักษาความมุ่งมั่นในการทำบุญ ละซึ่งบาปต่อไปได้ จนกว่าจะสิ้นลมหายใจสุดท้าย เพราะถึงอย่างไรแล้ว เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ และก็เป็นเส้นทางที่จะทำให้ชีวิตของเรานี้ดีขึ้นได้อย่างไม่ต้องสงสัยอย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายอีกเช่นเคยครับ กับข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ข้อคิดในการดำเนินชีวิตมาพูดคุยส่งท้ายอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ธรรมะน่าคิด10ข้อที่มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวัน ข้อที่1ศีลไม่ได้อยู่ที่พระ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัด แต่ศีลอยู่ในกายใจของเรา ธรรมะอยู่ที่สติของเราครับ ข้อที่2อย่าแบกอะไรที่เกินกำลังของตัวเอง เพราะไม่เพียงแต่เราเท่านั้นที่จะต้องทุกข์ แต่ก็จะส่งผลเสียตามมาอีกมากมายให้แก่เรา และคนที่คาดหวังในตัวเรา สุดท้ายแล้ว หากสิ่งไหนที่แบกไม่ไหว ก็ขอให้ปล่อยวาง แล้วเรานั้นก็จะพบแต่ความสุขครับ ข้อที่3หากไม่มีสิ่งที่เราชอบ เราก็ควรจะชอบในสิ่งที่เรามี เพราะว่าเราไม่สามารถสมหวังได้กับทุกอย่าง เราต้องหัดที่จะยอมรับกับสิ่งต่างๆที่เรามี และเป็นไปได้มากกว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ข้อที่ 4 หากเรารู้สึกผิดต่อสิ่งใด อย่าได้จมปลักอยู่กับมัน ให้เราเอาสิ่งนั้นมาเป็นแรงผลักดันให้เราเดินหน้าต่อไป เพื่อจะให้ความรู้สึกผิดนั้นหายไปได้ครับ ข้อที่ 5 ความล้มเหลวในชีวิตของคนเรานั้น ก็คือส่วนผสมอย่างดีของความสำเร็จ นั่นก็เพราะไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลวมาก่อน ข้อที่ 6 การรักษาศีลอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 7 การไม่คิดร้ายกับผู้อื่นจะทำให้เรานี้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ก็เพราะการที่เราไปคิดร้ายกับผู้อื่น ก็เหมือนกับการที่เรานี้ได้ทำร้ายตัวเองในทางอ้อมครับ ข้อที่ 8 เมื่อไรที่ชีวิตต้องเจอกับความทุกข์ ต้องไม่มัวแต่เป็นทุกข์ แต่ควรที่จะมองดูความทุกข์อย่างมีสติ แล้วก็พิจารณาหาเหตุผล เราต้องเป็นผู้ดูไม่ใช่เป็นผู้เป็น แล้วเราก็จะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ครับ ข้อที่ 9 ความสุขที่แท้จริงก็คือการค้นพบแก่นแท้ของชีวิต เมื่อเราได้เข้าใจกับแก่นแท้ของชีวิต แล้วทำความเข้าใจกับเรื่องราวต่างๆ กับสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานี้ได้ เราก็จะพบแต่ความสุขในชีวิตนี้ครับ ข้อที่ 10 โลกจะเป็นอย่างไร มันขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง ว่าเราใช้แว่นตาสีอะไรในการมอง โลกก็เป็นไปโดยปกติโดยตัวของมันเองอยู่แล้ว แต่การที่เราจะมองและตัดสินสิ่งต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างตลอดถึงบุคคลทั้งหลายในโลกใบนี้นั้น ก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติและมุมมองทางความคิดของตัวเราเอง เราจะมองดูโลกใบนี้อย่างเข้าใจ หรือจะมองหาสิ่งที่ดีหรือแย่เพียงเท่านั้นครับ และนี่ก็คือธรรมะ10 ข้อที่สามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งหากเราได้ทำตามนี้ ก็รับรองได้เลยว่าชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ใดๆอย่างแน่นอนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้ จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนั้น ได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ